ทุ่งนา หน้าเกี่ยวข้าว ข้าวกำลังตั้งท้อง ข้าวตั้งท้องสวยงามมากเลย ข้าวงามงามพี่น้องปีนี้ สะออนคัก ข้าว ข้าวงาม หม่องนี้ก็เป็นป่าหญ้าค่ะ ป่าผือ บรรยากาศ สวยสวยค่ะ เขียวขจีเนาะ ค่ะ ลมเย็นสวยสวย ตรงนี้ลมพัดกอเขาพี่น้องเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลย ค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิต ชนบทชาวนาค่ะพี่น้อง กอไผ่เป็นกระปลูกเลี้ยงกัน นำข้างถนน ออก นอออกหยังก็ได้ซับกินกันค่ะพี่น้อง ค่ะ บ้านเรือนก็ปลูก ปลูกนำไร่นำนานี่ล่ะค่ะพี่น้องเต็มเลยเด้ ค่ะ ขี่ผ่านมาคือบ้านบ้านคน ย้ายมานำทางเลยค่ะ เพิ่นก็อยู่แบบนี้ล่ะ มันสบายดีเนาะ อากาศก็ อากาศก็บริสุทธิ์มากเลยนะคะ หาอยู่หาอยากค่ะ ภาษาบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ มีนกกระยางขาว พุ้นน่ะหยอกกัน แต่ว่ามันมันอยู่ไกลเนาะซูมบ่ฮอดค่ะพี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ ต้นไม้บังนำละ เอ้ย ธรรมชาตินะอยู่กับธรรมชาติ ก็เราก็มีความสุข แบบพอเพียงอย่างแบบนี้ล่ะค่ะ แบบชาวไร่ชาวนานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ